เป็นมาเฟีย ตกเป็นมาเฟีย Mafia Tawahn
อี หรือทำได้ยังไงมะฮะตบผีซะหน้าหงายเลย
เฮ้ย ไอ้เห่าของงู เข้ามาในห้องฉันได้ยังไงเนี่ยเฮ้ย
อัวคือเจ้าพ่อลี อัว เป็นอากงของเลิก
โว้ยไม่เชื่อหรอกตายเถอะเฮ้ย
มา อือหือ ยังไงหรือก็ต่อยว่าไม่โดน เพราะว่าเป็นผี
ไม่เชื่อหรอกตายเถอะ
โอ้ ก็บอกแล้วไงว่าอ้วเป็นผี
ผี ผีหลอกอ่ะ นี่เราเจอผีจริงๆเหรอเนี่ย
ที่อัวมาเนี่ยต้องการมาเตือนเลย
เตือน เตือนเรื่องอะไรอะ
คนที่มันฆ่าวัวเนี่ยมันจะต้องตามมาฆ่าลือแน่ จำไว้นะ วิญญาณของอัวน่ะมันผูกพันอยู่กับตำแหน่งหัวหน้า จึงสิ่งสถิตอยู่ในแหวนประจำตำแหน่งวงนั้นน่ะ
แหวนหัวพยัคฆ์เนี่ยเหรอ
ถูกต้อง หรือจะต้องใส่มันอยู่ตลอดเวลาว่าจะตามไปช่วยลือได้เข้าใจไหม ยกเว้นในห้องน้ำ
เฮ้ย ไม่เอาเลยหรอก
จำไว้นะ ว่าจะต้องตามลือไปทุกที่เพื่อช่วยลือ
ไม่แม่ ฉันมีคนช่วยอยู่แล้วอะ อากงไม่พูดไปเกิดหรอก ไม่ต้องมาลำบากนะฉันกลัวแล้ว
นั่งดู ไอ้ยา อัวอยากอยู่ใกล้เรือ
แต่ฉันไม่อยากอยู่ใกล้ฉันดูแลตัวเองได้
มา อ่ะงั้นเอาอย่างนี้เรามาพนันกันภายในอาทิตย์นี้ ถ้าลือให้อัวช่วยเกินสามครั้งนั่นหมายถึงว่าลือแพ้หรือต้องยอมให้อัวอยู่กับลือ
แล้ว แล้วถ้าฉันชนะล่ะ
ก็แล้วแต่ลือ
งั้นขอรางวัลที่หนึ่งดิ
ไอ้ยา ว่าเป็นผีเพิ่งตายใหม่ๆยังไม่มีอิทธิฤทธิ์เดชอะไรทั้งนั้นแหละอย่าว่าแต่รางวัลที่หนึ่งเลย เลขท้ายสองตัวว่ายังไม่รู้เลยมันออกอะไร
โอ้ งั้นก็ไปบนบนเลย
โอ้ย แล้วเราจะได้เห็นดีกัน
เฮ้ย ที่เราเห็นผีจริงๆเหรอเนี่ย
จริง เอ้ยโดนทั้งวัน โดนทั้งวัน
เฮ้ย เปียก
พี่ดำจะทำอะไรจ๊ะ
ทำอะไรเหรอ ก็จะมาทุ่ม
ขึ้นมาขึ้นมา
รวมทั้งหนี้แค้นที่พี่สาวเองทำไว้กับพวกข้า
โอ้ยเฉียวหน้าเลยเฮ้ยจำไว้แล้วเว้ยนี่เลือดมันต้องชำระด้วย
โอ้ยได้ทีเอาใหญ่
เฮ้ยพี่สาลีพี่สาลีช่วยฉันด้วยพี่ลี
ไหนอะไอ้สาลีเฮ้ยโอ้โห
มันหนี มันหนี
อุตส่าห์ใส่ตีนหมาวิ่งมาหลายกิโลไม่มีใครตามเปียกทนสักคน โถ่ถ้วยนึกว่าจะแน่ไอ้อัน ไอ้บัน
โอ้ยเอาซะเหนื่อยเลย
วันนี้ตายแน่
พี่ดำฉันไหวแล้วพี่พี่จะทำอะไรฉันเลยนะ จะให้ฉันทำอะไรฉันก็ทำให้ทุกอย่าง นี่ขนาดพี่กายให้ฉันก็ทำให้พี่ได้นะ
เฮ้ย นี่ไม่ใช่เทศกาลขนมไทยนะเว้ย
อุ้ยถามจริงเลยเปียก คิดได้ไงวะว่าข้าจะอ้วกว่ะ เห็นพวกข้าหน้าแปลกๆแต่ก็ไม่นิยมของแปลกนะเว้ย เก็บตูดไว้พูดไว้ปากเถอะ ที่มาวันนี้เพราะจะกระทืบแกอย่างเดียวเท่านั้น
จัดไปไว้ ไอ้เปียก ไอ้เปียกไอ้เปียกเปียกแล้วใครวะเฮ้ย
อ้าวไอ้เปียก
โอ้ย
เอาตัวแว่นเบี้ยวเลย ผมหายไปไหนหมดไว้เปียก
โอ้โห น่ากินจังเลยอ่ะ งั้นฉันกินก่อนนะ
อืม
เออ ช้อนอะ
ใช้ตะเกียบ
ฮะ
เป็นถึงหัวหน้าแก๊งพยัคฆ์ขาวถ้าใช้ตะเกียบไม่เป็นเนี่ยอายเขาตายชักเลย ซินดี้อาเพ้ง กินข้าวเถอะ
เชิญกินค่ะ มารยาทในการใช้ตะเกียบ ห้ามไขว้ตะเกียบ ห้ามจับปลายตะเกียบ ห้ามกำตะเกียบ ห้ามอมตะเกียบด้วยค่ะ เอาออกอย่างนี้นะคะ
อิ่มละ ไปทำงานกันเถอะ
ฉันยังไม่ได้กินเลยนะ
อด หมดเวลาค่ะ เราต้องไปทำงานแต่เช้านะคะเสี่ยน้อย
ไปไปเถอะ
ไปค่ะ
สาลี่เร็วๆ
อาหมวยเอ้ยแค่ใช้ตะเกียบนะหรือยังทำไม่เป็นหรือไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวหรือไงวะโอ้ งานเนี่ย หรือต้องให้อัวช่วยแล้ว
ก็บอกให้ปล่อย
หมวยวะ เดี๋ยวกัน ปล่อยเอาหมวยวะเหอะ
อัวบอกลือแล้วไง ว่าถ้าลือจ่ายหนี้อัวไม่ทันเนี่ยอัวจะเอาลูกสาวลือไปขัดดอก
เดี๋ยวกัน ได้โปรดเถอะ ผมผิดไปแล้วขอลูกว่าคืนเถอะ ขอลูกวะ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ไม่มีทาง ตอนนี้เนี่ย ลูกสาวลือเป็นของอัวแล้ว
เฮ้ยเอาหมี่เหลียงสองเส้นเล็กต้มยำหนึ่งแล้วก็ใหญ่โตหนึ่งแล้วเร็วสิหิวแล้ว
สาลี่ ทำงานก่อน มีเรื่อง
ได้เอาหมี่เหลียงสองด้วย
เฮ้ยไม่ใช่หมายถึงว่ามีเรื่องเห็นป่ะตอนเนี้ยกำลังมีเรื่องอยู่
หรือมาทำอะไรแถวนี้เฮียคัง
ไม่มีอะไร อัวแค่มาทวงหนี้
เขตเนี้ยอยู่ภายใต้การดูแลของนายใหญ่ เฮียมาหาเรื่องอะไรแถวนี้
อัวบอกแล้วไงว่าอัวมาทวงหนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของอัวไม่ใช่เหรอ
เขาติดหนี้หรือเท่าไหร่เดี๋ยวอัวจ่ายให้หมดเลย
โจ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  เสียน้อย ถ้าเสียน้อยยังขืนใจอ่อนแบบนี้เนี่ยนะอัวว่าต่อไปมันจะไม่ดีนะ เพราะชาวบ้านแถวนี้เนี่ย เขาติดหนี้อัวแทบทุกคน
แล้วเฮียจะเอายังไง
ถ้าเธอลืออยากช่วยพวกมันแล้วก็ พวกเรือ ก็ต้องพิสูจน์ให้อัวเห็นก่อน ว่าเรือ เหนือกว่าอัว
ถ้าเรื่องต่อยตีแล้วก็ เดี๋ยวอัวจัดการเอง
อย่าสอด อัวคุยกับเสียน้อยอยู่ ไอ้ชินะ
อ้าวว่าไงอะหมวยหรือต้องการตัวช่วยหรือยังล่ะ
ไม่ต้องยุ่งนะอากง อัวจัดการเองได้
ได้ งั้นว่าจะรู้ลือไปเรื่อยๆนะ
ตอนนี้ อยู่ในช่วงไว้ทุกข์ เรื่องต่อยตีอ่ะเอาไว้ก่อน
อ้าวแล้วอย่างนี้ หรือจะพิสูจน์ยังไงให้อัวเห็นอ่ะ
เรามาดวลกันด้วยการ กินบะหมี่
ฮะ อะไรนะ นี่หรือเป็นมาเฟียภาษาอะไรวะมาชวนอัวกินบะหมี่เนี่ยนะ
อืม ไอ้ถ้าลื้อกลัวน่ะ ยอมแพ้ก็ได้นะเฮียคัง
โถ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  เสียน้อยใครจะกลัวลือกันแล้วตัวเล็กๆแค่นี้เนี่ยนะจะกินได้สักกี่ชามมันเชียววะ
กินคนเดียวอ่ะไม่สนุกหรอก มันต้องกินกันเป็นทีม เอางี้นะ ถ้าอัวชนะ หรือต้องยกหนี้ให้เจ้าของร้าน แต่ถ้าอัวแพ้ อัวจ่ายให้ทั้งหมด รวมทั้งค่าบะหมี่ด้วย
เดี๋ยว
เธอมีเงินเหรอ
ไม่มี แต่งานเนี้ย ชนะแน่
ได้ แต่ถ้าลือแพ้เนี่ยนะ ลือจะต้องจ่ายหนี้แทนพ่อค้าแม่ค้าทุกคนในตลาด
ได้ เท่าแก่ จัดเต็ม
แข่งกินบะหมี่เนี่ยนะ แมนมาก
เฮ้ยชาวบ้านตายเป็นเจ้าพ่อภาษาอะไรกันวะมาแข่งกันกินบะหมี่เนี่ยนะ เฮ้ย
สิบนาที ฝ่ายไหนมีชามเยอะกว่าถือเป็นฝ่ายชนะ แต่ ตอนกินห้ามหกห้ามอ้วกไม่งั้นปรับแพ้
ได้ ถ้าเป็นเรื่องกินบะหมี่แล้วก็ จิบจิบ
อัวเป็นมาเฟียตั้งแต่อัวจบอนุบาล และนี่เป็นครั้งแรก ที่อัวต้องรักษาเกียรติของอัวด้วยการกินบะหมี่เนี่ยนะ
ไม่คิดว่าอัวเคยหรือว่าเพ้ง
อาตานะ
แย่แล้ว
ฮะ มีอะไรอะต้า
อัวไม่ชอบกินผักกวางตุ้ง
อาตา ผู้ชายรักโลกไม่กินผัก น่ารัก การแข่งขันประลอง กินบะหมี่ ให้เวลาสิบนาที เข้าที่ เริ่มได้
สุดยอด
อาต้าสู้สู้ทุกคนสู้ๆนะคะ
ได้อีกอ่ะ
โอ้เฮีย
อย่าเพิ่งพูดอะไรตอนนี้กินไป จำไว้ กินไปอย่าหยุด
กินไปอย่าหยุดโอ้โห
ก็อัวไม่ชอบกินผักนี่ หนึ่งนาทีหนึ่งจานใครไม่ได้ตาย
อุ้ยกินดิ
สู้นะ
ดี
กินเข้าไปเร็ว
ไวจังวะ เอาไว้เอาไว้ หรือให้อัวช่วยดีกว่ามั้ง
อืมไม่ต้องยุ่งนะอากงถึงจะแพ้อะอัวขอแพ้อย่างมีศักดิ์ศรี
คนแพ้หรือจะมีศักดิ์ศรีได้ยังไงวะอาหมวย เฮ้อวงการนักเลงเนี่ยความยิ่งใหญ่เนี่ยเขาวัดกันที่ชัยชนะเว้ย
อัวไม่สนอะ
โอ้ว่าไม่ไหวแล้ว คืนกินต่อนะว่ามีหวังขายของเก่าออกมาหมดแน่
เฮ้ย เฮ้ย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  อย่านะอย่านะหรืออย่าอ้วกนะหรืออย่าอ้วกนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย